สวัสดีครับ อัปเดตสภาวะอากาศเมืองไทยต่อจากนี้ไปครับพี่น้องว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะแม้ว่าบ้านเราในขณะนี้หลายพื้นที่กำลังประสบกับภัยแล้งนะ น้ำเค็มลุกล้ำแม่น้ำลำคลองต่างๆมีผลให้น้ำประปาเฝื่อนกร่อยอร่อยลิ้นกันไปอย่าง ที่ทราบนะครับก็มีข้อมูลยืนยันว่า ลานีญานั้นจะทิ้งทวนด้วยการถล่มทลายของสายฝนและก็ต้องระวัง เฝ้าระวังน้ำท่วมในช่วงเดือนมีนาคมจนถึงเดือนมิถุนายนนะฮะ และหลังมิถุนายนก็จะเกิดฝนทิ้งช่วงฮะในเดือนกรกฎาคมจนถึง เดือนสิงหาคมนะฮะสองเดือนนี้แต่ฝนก็อาจจะกลับมาตกมากกว่าปกติฮะหลังผ่านเดือนสิงหาคมปีหกสี่ไปแล้วนะครับพี่น้อง ก่อนไปดูข้อมูลยืนยันจากผู้เชี่ยวชาญในองค์กรต่างๆของโลกนะผมพาพี่น้องไปดูโมเดลพยากรณ์ จี เอฟ เอส ที่ ปกติก็ไม่เคยเอามาให้พี่น้องดูนะฮะซึ่งเป็นของค่ายอเมริกาส่วนใหญ่จะใช้ของค่ายยุโรปมา มาทำนายกันมาย้ำเตือนกันนะฮะ แบบยาวๆนะอันนี้พอดีเป็นโมเดลแบบยาวๆในต้นเดือนมีนาคมนะฮะ เพื่อเป็นแนวทางในการหาคำตอบของพี่น้องหลายท่านที่ถามเข้ามามากมายเหลือล้นนะว่ามีนาจะเจอฝนไหม หรือจะเจอฝนอีกเมื่อไหร่ซึ่งขอให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆนะครับเพราะอย่างที่ผมยืนยันกับทุกท่านมาตลอดว่าโมเดลระยะไกลเกินสิบวันนั้นก็มีโอกาสคาดเคลื่อนได้สูงนะฮะ ก็ที่พี่น้องเห็นนะก็จากโมเดลวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นะฮะถึงวันที่สองมีนาคมนะฮะก็จะเห็นว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำเป็นหย่อมที่เนื่องจาก ความร้อนฮะหรือภาษาฝรั่งเรียกฮิตโลเนี่ยครับ เข้ามาปกคลุมให้อบอ้าวอยู่โดยเริ่มมีลมตะวันออกเฉียงใต้หรือลมใต้นะฮะ พัดนำความชื้นเข้ามาเป็นฝนตกในภาคตะวันออกและอาจจะมีที่ภาคอีสานล่างฮะตอนล่างบางพื้นที่ฮะ และจากโมเดลในช่วงวันที่สามมีนาคมจนถึงวันที่เจ็ดมีนาคมนะครับ ก็ จะมีมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงจากประเทศจีนลงมาซึ่งเดิมที <laughs> ผมก็คิดหรือเราคิดกันว่าหมดไปแล้วนะครับพี่น้องปรากฏว่าจากโมเดลคาดหมายให้มีมาอีกฮะเอาอีตอนนี้จะหนาวอีกรอบไหมล่ะส่วนตัวผมคาดว่าจะไม่หนาวนะครับ แต่มันจะเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ฮะ แนวปะทะของอากาศจะแรงขึ้นฮะเนื่องจากเป็นช่วงที่บ้านเรานั้น ก้าวเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วแล้วก็ฮีทโลก็ปกคลุมไปโดยทั่วไปตอนบ่ายร้อนมากฮะลักษณะเช่นนี้จะเป็นอื่นไกลไปไม่ได้แล้วพี่น้องอาจจะทำให้ เกิดพายุฤดูร้อนฮะฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงในช่วง สองสาม วันนั้นนะ อีกอย่างหนึ่งเขาก็มีปัจจัยเสริมก็มาจากไหนฮะก็แนวพัดสอบของลมใต้ที่พัดความชื้นเข้ามาร่วมด้วยนะพอปะทะกันก็ตามฟอร์มครับก็จะทำให้มีฝนตกได้ในประเทศไทยตอนบนนะเกือบทุกภาคนะครับ อันนี้คือแนวคำตอบนะครับคือคำตอบ อมองทรงแล้วแนวโน้มฝนดีตั้งแต่ต้นเดือนมีนาเลยนะครับพี่น้องแต่โมเดลยังมีความคลาดเคลื่อนได้นะไว้เรามาติดตามกันใกล้ๆอีกทีอันนี้ดูเป็นแนวทางนะฮะ กลับมาดูภาพในคลิปต่อนะฮะไปนั่นก็คือข้อมูลที่ยืนยันโดยเมื่อวานนี้ฮะวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยทาง ไอ อาร์ ไอ หรือสถาบันวิจัยภูมิอากาศนานาชาติแห่งมหาวิทยาลัยโคลัมเบียสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ได้พยากรณ์ว่าความน่าจะเป็นที่เกิดจากปรากฏการณ์ลานีญาล่าสุดยังทรงตัวอยู่ที่ ระดับสูงที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวช่วงมกราจนถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่มีโอกาสเปลี่ยนเป็นเฟสกลางนะฮะเป็น neutral เนี่ย neutral นะฮะ ช่วงเมษายนถึงมิถุนายนที่จะถึงนี้และลานีญาจะเพิ่มกำลังกลับมาอีกครั้งหลังสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฮะส่วนจะยืดยาวแค่ไหนนั้นก็ยังไม่ชัดเจนแน่นอนฮะเพราะเหตุว่าแบบจำลองยังให้ผลที่ไม่ตรงกันเท่าไหร่ดังนั้นคงต้องจับตากันดูต่อไปนะครับยืนยันว่าภัยแล้งน่าจะมีโอกาสเกิดน้อยในปีนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับพี่น้อง แล้วก็ภาพที่พี่น้องเห็นต่อไปนี้คือภาพเป็นผลพยากรณ์ล่าสุดของ ไอ อาร์ ไอ ซึ่งบ่งชี้ว่าช่วงมีนาคมถึงกรกฎาคมเนี่ยฮะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปริมาณฝนมีแนวโน้มสูงกว่าค่าเฉลี่ยปกติในทุกภูมิภาคโดยยืนยันว่าจะมีฝนมากกว่าปกติช่วงฤดูแล้งนะฮะและฤดูฝนก็จะออกตัวไวและแรงกว่าปกติฮะ ง่ายๆก็คือมาเร็วกว่าปกตินั่นแหละครับโดยให้เฝ้าระวังภาคเหนือใต้ตอนบนนะครับ ภาคกลางและภาคตะวันตกของภาคกลางนะฮะ อาจจะถูกน้ำท่วมฮะ อาจจะถูกน้ำท่วมครับทั้งนี้ผลพยากรณ์ดังกล่าวนะฮะมันไปสอดคล้องกับอะไรฮะพี่น้องก็ทาง เอ เปก Climate ฮะ Climate Center นะฮะ ฮะหรือ เอ พี เอ ซี ซี นะครับซึ่งเพิ่งอัปเดตข้อมูลล่าสุดวันเดียวกันคือเมื่อวานวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะโดยชี้ให้เห็นว่าช่วงมีนาคมถึงมิถุนายน หกสี่ นั้นปริมาณฝนจะมากกว่าค่าเฉลี่ยปกติในทุกภูมิภาคนะ และในช่วงกรกฎาคมกับสิงหาคมนะฮะสองเดือนนี้ฝนก็จะน้อยกว่าค่าเฉลี่ยปกติซึ่งเขาระบุว่าภาคใต้นะฮะน่าจะมีปริมาณฝนมากกว่าค่าเฉลี่ยปกติมากที่สุดนะฮะโดยเฉพาะในช่วงเมษายนและพฤษภาคมนะฮะพี่น้องภาคใต้ก็เอาฟังฟังไว้นะครับ ก็ ฉะนั้นกรกฎาสิงหาเนี่ยก็จะเปลี่ยนฝนทิ้งช่วงฮะสำหรับอุณหภูมิในช่วงมีนาถึง มิถุนาทั้งสองสำนักฮะ ก็ยืนยันตรงกันฮะน่าจะมีแนวโน้มต่ำกว่าค่าเฉลี่ยปกติฮะ บ่งชี้ว่าอากาศจะไม่ร้อนมากเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยปกติที่ผ่านมาทั่วไปนะครับพี่น้องและจากการส่องโมเดลคาดหมายอากาศ ฮะฮะ นะครับพี่น้อง ดูโมเดลต่อไปครับอันนี้อันนี้ จากการส่องโมเดลคาดหมายอากาศล่วงหน้าจากสำนักพยากรณ์ต่างๆทั่วโลกนะคาดการณ์สภาพอากาศช่วงเดือน มีนาคมจนถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะ จากหลายๆแบบจำลองเลยทุกๆแบบจำลองให้ความเห็นไปแนวทางเดียวกันนะครับว่ามีความเสี่ยงสูงมากที่ฝนจะตกหนักและน้ำท่วมในหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะภาคไหนครับพี่น้องดูเขียวอีเลยภาคใต้นะครับพี่น้อง โดยต้องเฝ้าระมัดระวังกันและจากนั้นฮะช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคมเนี่ย เหมือนกันเลยอาจจะมีฝนทิ้งช่วงซึ่งแนวทางตรงกันหมดเลยนะครับพี่น้องเมื่อเทียบกับ ไอ อาร์ ไอ และของ เอเปก นะสององค์กรใหญ่ๆที่ผมยกข้อมูลให้ดูในข้างข้างต้นนะฮะ ถ้าไม่พลิกผันซะก่อนแล้วน่าจะเป็นไปตามนั้นดังนั้นสิ่งที่เมืองไทยเราโดยเฉพาะผู้เกี่ยวข้องนะจะต้องทำต่อไปนะฮะก็คือการบริหารจัดการเรื่องน้ำให้รอบคอบนั่นเองครับพี่น้องเพราะอะไรครับ ก็เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยมีนาคมถึงพฤษภาคมนะฮะฝนเยอะมากแต่พอผ่านมิถุนายน ไปนะฮะเข้าเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาตามโมเดลกลับให้ฝนแรงครับหรือฝนทิ้งช่วงนะ และหลังจากเดือนสิงหาคมเข้าเดือนกันยายนเป็นต้นไปฮะถึงคราวเข้าอะไรครับพี่น้องฤดูมรสุมฝนหนักฮะไปจนถึงเดือนพฤศจิกาที่เราเจอกันทุกปีนะฮะปริมาณฝนก็จะเพิ่มขึ้นตามช่วงฤดูนะฮะและก็ปัจจัยที่สำคัญที่จะต้องระวังก็คืออะไรครับพี่น้องนั่นก็คือพายุจรฮะหรือพายุหมุนเขตร้อนนั่นเองฮะที่จะเข้ามาเยือนบ้านเราซึ่งยังไม่รู้นะกี่ลูกฮะและแรงขนาดไหนให้น้ำมากน้อยเพียงไรฮะ อันนี้จะมีความสำคัญต่อเหตุการณ์อุทกภัยนะในช่วงนั้นๆมากๆเลยถ้ารัฐบริหารจัดการไม่ดีก็มีสิทธิ์ทั้งแล้งนะ แล้วก็มีสิทธิ์ทั้งท่วมมิดหัวจริงๆก็ต้องจับตาดูฝีมือกันต่อไปนะครับพี่น้องก็เอาข่าวมาแจ้งอัปเดตให้ทราบกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ